สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย ในอีกด้านหนึ่ง ในพระราชวังของจักรวรรดิสุริยันจันทรา อะไรนะ ตัวประกันหนีไปหมดแล้วงั้นเหรอ เสียงที่สงบโดยปกติของสวีเทียนหรันก็ดังมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เพดานของห้องโถงสั่นสถาน สวีเทียนหรันสวมเสื้อคลุมยาวสีเหลืองสดใส ใบหน้าของเขาดูเคร่งครึ้มและมืดมนในขณะนี้ เขาจ้องมองอย่างเย็นชาไปยังหลายคนที่คุกเข่าลงต่อหน้าเขา และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ผู้บัญชาการของกองทัพวิศวกรวิญญาณ ปีศาจทรราชคุกเข่าต่อหน้าเขา พร้อมกับผู้บัญชาการของกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งสอง ที่ประจำการอยู่รอบเมืองรุ่งอรุณ พูดมาเกิดอะไรขึ้น บอกรายละเอียดทุกอย่างให้ข้าฟัง สวีเทียนหรันกล่าวอย่างชัดเจน ไม่นานก่อนที่เขาจะสงบสติอารมณ์ได้ แต่ถ้าว่าทุกคนสามารถรู้สึกว่านี่เป็นเพียงความสงบก่อนพายุเกิด และหากมีสิ่งใดที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างถูกต้อง หรือหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ตลอดกระบวนการศีรษะของใครบางคน อาจจะกระเด็นไปยังพื้นทันที เจวีจือนั่งข้างสวีเทียนหรัน ท่าทางของเธอก็มืดมนเล็กน้อยเช่นกัน สำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และกองทหารวิศวกรวิญญาณสองกอง ได้ทำการเฝ้าตัวประกันเหล่านั้น พร้อมด้วยกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจทรราช ซึ่งเป็นกองทหารที่เชี่ยวชาญที่สุด ในบรรดากองทหารวิศวกรวิญญาณระดับสูง เพื่อช่วยเหลือพวกเขา และยังมีอีกหลายร้อยคน ตัวประกันยังคงหนีรอดไปได้ นี่เป็นเรื่องน่าละอายอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นตัวประกันเหล่านั้น มีค่าอย่างมากต่อจักรวรรดิ เพราะพวกเขาสามารถยับยั้งจักรวรรดิทั้งสามของทวีปโต้หลัวได้ ในเวลาเดียวกันตัวประกันเหล่านี้ที่เหลืออยู่ในจักรวรรดิสุริยันจันทรา ก็เทียบเท่ากับการจำกัดความแข็งแกร่งของวิญญาณจาระดับสูง ในอนาคตของทั้งสามจักรวรรดิอย่างมาก ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดหนีไปแล้ว แผนและกลยุทธ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ต้องเปลี่ยนไป และพรมแดนของพวกเขาก็ตกอยู่ในอันตรายที่จะถูกโจมตี โดยจักรวรรดิทั้งสามนี้เพื่อแก้แค้นทุกเมื่อ ผู้บังคับบัญชาเหล่านี้เริ่มรายงานทันที ทุกคนรับผิดชอบส่วนต่างๆ เมื่อรวมรายงานของพวกเขาแล้ว และอธิบายกระบวนการทั้งหมดว่าตัวประกันของพวกเขาสามารถหลบหนีได้อย่างไรในรายละเอียด ใครก็ได้ โปรดเชิญจักรพรรดิอาจารย์ เพื่อมาหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ สวีเทียนหรันออกคำสั่ง หลังจากฟังผู้บัญชาการทั้งสามทหารก็รีบวิ่งไปตามคำสั่งของเขาอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาของสวีเทียนหรันหลับลง และเขาทำท่าทางคุ้นคิด สำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ดูแลส่วนที่สำคัญที่สุด ในการเฝ้าระวังตัวประกัน และพวกเขายังใช้ยาที่สามารถขจัดพลังวิญญาณของวิญญาณจารย์ แต่ตัวประกันทุกคนก็สามารถหนีไปได้ พวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ราชทินนามพรหมยุทธ์ที่ชั่วร้ายทั้งสองคน ไม่สามารถแม้แต่จะปกป้องสถานที่แห่งนั้นได้ พวกเขาไม่แม้แต่จะสามารถซื้อเวลาได้เพียงพอสำหรับกำลังเสริมที่จะมาถึง นอกจากนี้พวกเขายังสามารถล้อมทีมช่วยเหลือตัวประกันได้คนหนึ่งในตอนท้าย แต่แม้แต่คนนี้ก็ยังหนีไปได้ ราชทินนามพรหมยุทธ์ทั้งสองคน ไม่สามารถยับยั้งราชวิญญาณคนเดียวได้ ใครจะเชื่อล่ะ เจ้าได้ตรวจสอบแล้วหรือยังว่าใครคือคนคนนั้น ข้ากำลังพูดถึงคนที่เผาพลังวิญญาณของตัวเอง เพื่อหลบหนี สวีเทียนหรันถามอย่างเย็นชา หวังอี้เหิง ผู้บัญชาการกองทหารของวิศวกรวิญญาณ ปีศาจทรราชกล่าวด้วยความเคารพว่า เราได้ตรวจสอบให้ได้มากที่สุดแล้ว บุคคลนั้นน่าจะมาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์หรือสำนักถัง ไม่นานมานี้ เขาเป็นตัวแทนของสำนักถัง และเข้าร่วมการแข่งขัน ระหว่างวิญญาณจารย์เยาวชนระดับสูง เจวีจือไร้ความรู้สึกในตอนแรก แต่การแสดงออกของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อเธอได้ยินคำพูดเหล่านี้ ขณะที่ความรู้สึกไม่ค่อยดีผุดขึ้นในหัวใจของเธอ บุคคลนั้นเข้าร่วมการแข่งขัน ดังนั้นวิศวกรยานผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าพระเจ้าบางคนจึงจำเขาได้ ชื่อของเขาคือฮั่วหวีเฮาแต่เขาอยู่บนรถเข็นเมื่อเขาต่อสู้ในการแข่งขัน การเคลื่อนไหวของเขาเป็นปกติ เมื่อเขาปรากฏตัวเมื่อคืนนี้ แต่เรามั่นใจว่าสองคนนี้เป็นคนเดียวกัน กำแพงเมืองถูกทำลาย เป็นคนที่ควบคุมความสามารถประเภทน้ำแข็ง และจากการสืบสวนของเราฮั่วหวีเฮาครอบครองธาตุน้ำแข็งขั้นสูง จวีจือเกือบจะเป็นลมเมื่อเธอได้ยินคำเหล่านี้ และเกือบจะเลื่อนลงจากเก้าอี้ของเธอ การได้ยินเกี่ยวกับการปรากฏตัวของฮั่วหวีเฮาน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับเธอ เพราะเธอไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับเขาเลย ตั้งแต่เขาและคนอื่นๆ ได้หายตัวไปในหุบเขาหยินหยางค้นหารักแท้ หลายเดือนต่อมาจวีจือได้ส่งคนไปค้นหาพวกเขาอย่างลับๆ แต่ความพยายามของเธอก็ไร้ประโยชน์ แต่ถ้าว่าแม้ว่าฮั่ววีเฮาจะปรากฏตัวอีกครั้ง แต่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเกินไป วีเฮาเขาคือวีเฮาทำไมเขาถึงมาที่นี่เพื่อช่วยตัวประกัน และเขายังเผาพลังวิญญาณของตัวเอง เขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ จวีจือไม่สามารถรักษาความสงบของเธอได้อีกต่อไป สวีเทียนหรันนั่งอยู่ข้างบนด้วยความโกรธ แต่เขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของหวังอี้เหิง เขาไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าข้ามีความประทับใจในตัวเขา ใช่เขานั่งรถเข็นอยู่ตอนที่เขาเข้าร่วมการแข่งขัน เขาเป็นคนที่นำสำนักถัง ให้สร้างปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่า และพวกเขาก็สามารถเอาชนะ ทีมของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ในที่สุด หลังจากนั้นเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับคนอื่นๆ จากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ดวงตาของวีเทียนหรันหลับเป็นรอยแยก มีแสงเย็นวูบวาบอยู่ในนั้น เขากลับมาช่วยตัวประกันพวกนั้นจริง ๆ เหรอ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ตายในหุบเขาทางทิศตะวันตก พวกเขาสามารถออกมาจากสถานที่แปลกๆนั้น โดยที่ยังมีชีวิตอยู่จริง ๆ หรือ ผู้บัญชาการหวังลุกขึ้นได้ เจ้ามีหน้าที่รับผิดชอบในการเสริมกำลังเท่านั้น สถานการณ์ได้รับการแก้ไขเมื่อเจ้ามาถึง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า ขอพระทัยฝ่าบาท หวังอี้เหิงลุกขึ้นยืนออกไปด้านข้าง สวีเทียนหรันกำลังเดือดดาลด้วยความโกรธในขณะนี้ และเขาต้องการฆ่าผู้บัญชาการทั้งสามคน ที่อยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้จริง ๆ เพื่อระบายความโกรธของเขา แต่ถ้าว่าความมีเหตุมีผลของเขาทำให้เขาสามารถควบคุมแรงกระตุ้นนี้ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผู้บัญชาการทั้งสามนี้เป็นวิศวกรวิญญาณระดับสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหวังอี้เหิง ซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าจากกระวันดิสุริยันจันทรา มีวิศวกรวิญญาณจำนวนมากมายมหาศาล แต่ถึงกระนั้นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าก็ถูกพิจารณาว่าดำรงอยู่อย่างมีกลยุทธ์ หวังอี้เหิงสั่งกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจทรราช และเขาเป็นหนึ่งในกองทัพของเมืองที่ปกป้องประเทศ แน่นอนว่าเขาเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์และฉายาของเขาคือกระทิงบ้า พรหมยุทธ์กระทิงบ้าหวังอี้เหิง มีชื่อเสียงมากในโลกของวิศวกรวิญญาณ ผู้บัญชาการอีกสองคนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับแปดและสวีเทียนหรันทนไม่ได้ที่จะฆ่าพวกเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าว่าเขาต้องปล่อยให้พวกเขาคุกเข่าต่อไปอีกเล็กน้อย ไม่นานนักจักรพรรดิอาจารย์ที่เป็นผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็มาถึงเช่นกัน เขาสวมชุดดำและมาเสี่ยวเถาเคยบอกผู้วีเฮาว่า ชื่อของเขาคือจงหลี่อู เขาเป็นทายาทของผู้นำคนก่อน ของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับมังกรศักดิ์สิทธิ์คู่ขาวดำ เธอชื่อเย่ชีสูตรวิญญาณจารชั่วร้าย จงหลี่อูไม่ได้มาคนเดียว มีผู้อาวุโสสาม และสี่ติดตามเขามา มาเสี่ยวเท้าหายตัวไปอย่างรวดเร็ว และไร้ร่องรอย หลังจากที่เธอบินออกไปอย่างบ้าคลั่งเมื่อวานนี้ และไม่ได้กลับมาอีกเลยตั้งแต่นั้นมา ผู้อาวุโสหมดหนทางในเรื่องนี้ และไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องกลับไปยังเมืองรุ่งเรือง พวกเขารายงานเรื่องนี้ต่อจงหลี่อูโดยเร็วที่สุด จงหลี่อูรู้ว่าสวีเทียนรันจะตามหาเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจพาผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่มาด้วย ในขณะที่พี่น้องจงหลี่ทั้งสามคนก็มาที่นี่ด้วย จงหลี่อูผู้นำสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เอียงศีรษะเล็กน้อยเพื่อทักทายเมื่อเห็นสวีเทียนหรัน การแสดงออกของสวีเทียนหรันดีขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่เขาพูดว่านั่งก่อนจักรพรรดิอาจารย์ จงหลี่อูนั่งลงบนที่นั่งด้านล่างสวีเทียนหรัน และไม่รอให้สวีเทียนหรันถามในขณะที่เขาได้เริ่มพูดว่าฝ่าบาทข้ารู้ทุกเรื่องแล้ว เรื่องนี้กระทันหันเกินไป และมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าจะให้ลูกน้องของข้าอธิบายสิ่งต่างๆให้ฝ่าบาทฟัง จงหลี่อูโบกมือให้ลูกน้องของเขาในขณะที่เขาพูด ผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่เป็นผู้อธิบายหลัก เมื่อพวกเขาเริ่มอธิบายเรื่องราวในทันที สามพี่น้องจงหลีอธิบายเสริมจากด้านข้าง และทุกคนให้รายละเอียดกระบวนการทั้งหมดตามสิ่งที่พวกเขารู้ สวีเทียนรันหลีตามองแล้วฟังเรื่องราวของพวกเขา และกล่าวว่า นั่นหมายความว่ามีคนกำจัดพิษที่ใส่ให้ตัวประกันเหล่านั้น แต่ถ้าว่าจักรพรรดิอาจารย์ ข้าจำได้ว่าท่านบอกข้าว่ามีเพียงท่านเท่านั้น ที่มียาแก้พิษของผงขจัดวิญญาณ มีคนพยายามผลิตยาแก้พิษด้วยตัวเองงั้นหรือ นอกจากนี้การป้องกันของเมืองรุ่งอรุณนั้นเข้มงวดมาก ดังนั้นคนเหล่านี้แอบเข้าไปในเมืองและค้นพบของกรงขังกลางน้ำว่ามันตั้งอยู่ที่ไหนได้อย่างไร พวกเขามีแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วน และพวกเขายังโจมตีเมืองรุ่งอรุณด้วยการยิงเครื่องมือวิญญาณจำนวนมากเข้าไปในเมือง ในท้ายที่สุดพวกเขายังทำลายเครื่องมือวิญญาณที่พวกเขาได้นำมาด้วย กระบวนการทั้งหมดได้รับมอบหมายโดยเฉพาะ และพวกเขาดำเนินการช่วยเหลืออย่างไร้ที่ติ โดยไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของคนเหล่านี้ ช่างน่าประหลาดใจจริงๆ นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ข้าโกรธคือ ความจริงที่ว่าพวกเขาสามารถติดตั้งเครื่องมือวิญญาณจำนวนมากภายในเมืองรุ่งอรุณ ซึ่งรวมถึงกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับแปด โดยที่หน่วยลาดตระเวนของเราไม่พบอะไรเลย เนื่องจากเป็นกรณีนี้หมายความว่าหากมีผู้ติดตั้งกระสุนปืนใหญ่วิญญาณแบบอยู่กับที่ภายในเมืองรุ่งเรือง ข้าจะถูกโจมตีเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในช่วงเวลาใดๆก็ได้ใช่หรือไม่ เมื่อมาถึงจุดนี้ความเกลียดชังของสวีเทียนหรัน และแรงสังหารทั้งหมดที่เขาปราบปรามก่อนหน้านี้ ได้แทรกซึมเข้าไปในห้องอีกครั้ง ผู้บัญชาการสองคนที่คุกเข่าอยู่ด้านล่างเขา รู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ไหลออกมาที่หน้าผากของพวกเขา ใจเย็นก่อนฝ่าบาท จงลีอูลดเสียงของเขาลงและพูดต่อว่า เรื่องนี้เกินความคาดหมายของเรามาก เรากำลังสอดแนมและเฝ้าติดตาม บุคคลที่มีอำนาจส่วนใหญ่ที่อยู่ในสามจักรวรรดิของทวีปโต้หลัว พวกเขาสามารถลอบเข้ามาในจักรวรรดิของเรา และดำเนินการช่วยเหลือตัวประกันเช่นนี้ได้ และในที่สุดก็นำตัวประกันทั้งหมดออกไป การดำเนินการนี้ไม่สามารถทำได้โดยหนึ่งคนหรือสองคน ดังนั้นข้าแน่ใจว่าพวกเขาจะต้องได้รับการสนับสนุนจากความมั่งคั่งมหาศาลแรงงานและทรัพยากรทางวัตถุ กำลังคนของพวกเขามาจากไหน หลังจากที่เราได้รับข่าว เราก็ได้ส่งกองทัพวิศวกรวิญญาณระดับสูง อีกสองกองทหารไล่ตาม ตามคำบอกเล่าของเรา พวกเขาน่าจะมุ่งหน้าไปยังมหาสมุทร เมื่อพวกเขาส่งข้อมูลที่ถูกต้องกลับมาให้เรา ข้าจะให้เสี่ยวเฟิงนำสมาชิกที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสำนักของข้า เพื่อร่วมมือกับกองทัพวิศวกรวิญญาณของฝ่าบาท เพื่อไล่ตามตัวประกันเหล่านั้น เราต้องจับพวกเขาให้ได้ ก่อนที่พวกเขาจะออกจากชายแดนของจักรวรรดิของฝ่าบาทสวีเทียนหรันพยักหน้าและกล่าวว่าเราสามารถซ่อมรอยพับหลังจากที่แกะถูกขโมยไปแล้วเท่านั้นหวังว่าเราจะสามารถสกัดกั้นพวกเขาได้ทันเวลารายงานฝ่าบาทข่าวด่วนจากชายแดนทหารคุกเข่าลงนอกห้องโถงและรายงานด้วยความเคารพส่งมาเลยสวีเทียนหรันอยู่ในอารมณ์ที่แย่มากและทุกอย่างที่เขากลัวก็เกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นที่ชายแดนอีกแล้วเหรอจดหมายปิดผนึกถูกส่งไปในมือของเขาอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นครู่หนึ่งใบหน้าของสวีเทียนหรันก็เปลี่ยนเป็นสีดำในขณะที่เขากระแทกฝ่ามือของเขาเข้ากับโต๊ะข้างๆเขาทุบมันให้เป็นชิ้นๆพูดขึ้นว่าชายแดนได้รายงานว่าบุคคลที่มีอำนาจทั้งหมดจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและบุคคลผู้มีอำนาจอื่นๆที่อยู่เหนืออันดับวิญญาณพรหมยุทธ์จากจักรวรรดิชิงหลัวจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์จักรวรรดิโต้หลิงที่เราได้ติดตามหายไปพร้อมกับพวกเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนเหล่านี้จะต้องเสริมกำลังตัวประกันเหล่านั้นผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เงียบในขณะที่เขาฟังคำพูดของสวีเทียนหรันแผนนี้สมบูรณ์แบบเกินไปผู้ช่วยเหลือตัวประกันไม่ได้ให้โอกาสพวกเขาเลยตัวประกันได้รับการช่วยเหลือก่อนที่ข่าวของผู้มีอำนาจเหล่านั้นจะหายตัวไปสวีเทียนหรันพึมพำอย่างโกรธเคืองคนเหล่านี้เป็นใครที่มาช่วยตัวประกันพวกเขาเป็นคนที่ไม่เด่นและไม่โอ้อวดในโลกของวิญญาณจารย์หรือไม่จักรพรรดิอาจารย์ดูเหมือนว่าสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะต้องได้รับการจัดระเบียบใหม่น้ำเสียงของสวีเทียนหรันไม่ได้เกินจริงแต่แม้แต่ผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือมาโดยตลอดก็ยังโดนเยาะเย้ยท่ามกลางความโกรธเกรี้ยวของเขาจงลีอูก็ขุ่นเคืองไม่แพ้กันเขาลุกขึ้นยืนแล้วลดเสียงลงในขณะที่เขาพูดว่าข้าจะให้คำอธิบายแก่ท่านฝ่าบาทเขาหันไปหาผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่และพี่น้องจงหลีทั้งสามในขณะที่เขาพูดนิ้วหัวแม่เท้าขวาของเจ้าเสียงของจงหลีอูสงบมากแต่ก็เย็นชาและน่าขนลุกในเวลาเดียวกันเลือดปะทุขึ้นในอากาศเมื่อสมาชิกทั้งห้าของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ฉีกนิ้วเท้าขวาออกทีละนิ้วแล้วโยนลงไปกับพื้นเลือดกระเด็นไปทั่วพื้นทันทีสองคนเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์และอีกสามคนเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์จงหลีอูพูดเพียงประโยคเดียวและพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำร้ายตัวเองแบบนั้นจงหลีอูเดินไปข้างหน้าและเข้ามาต่อหน้าวิศวกรวิญญาณสองคนที่คุกเข่าอยู่บนพื้นพูดขึ้นว่าการป้องกันของเจ้าล้มเหลวแล้วเจ้าถูกศัตรูเล่นตามแผนที่พวกเขาต้องการเจ้ามีทหารจำนวนมากในเมืองแต่ศัตรูก็สามารถลอบเข้ามาได้อยู่ดีเจ้าสองคนต้องรับผิดชอบวิศวกรวิญญาณสองคนเงยศีรษะขึ้นโดยไม่รู้ตัวขณะที่พวกเขาได้ยินเสียงที่เย็นชาของเขาดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวขณะที่พวกเขาเหลือบมองสวีเทียนหรันโดยไม่รู้ตัวหนึ่งในนั้นต้องพูดออกมาว่าฝ่าบาทจงหลีอูเคลื่อนไหวก่อนที่สวีเทียนหรันจะพูดอะไรโครงเล็บโครงกระดูกคู่หนึ่งที่มีสีดำราวกับหมึกพุ่งออกมาและตอกเข้าไปในหัวของวิศวกรวิญญาณระดับแปดสองคนนี้รัศมีอันทรงพลังโผล่ออกมาจากร่างของจงหลีอูและเขาได้กดขี่วิศวกรวิญญาณทั้งสองอย่างแรงเพื่อที่พวกเขาจะได้ต้านทานเขาไม่ได้วิศวกรวิญญาณสองคนนี้เป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนแปดวงแต่เครื่องมือวิญญาณของพวกเขาถูกยึดก่อนที่พวกเขาจะมาพบกับสวีเทียนหรันนอกจากนี้พวกเขายังเป็นวิศวกรวิญญาณและพวกเขาดูได้กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับวิญญาณจารย์ในระดับเดียวกันเมื่อพวกเขาไม่มีเครื่องมือวิญญาณไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับวิญญาณจารย์ชั่วร้ายอย่างจงหลีอูวิศวกรวิญญาณทั้งสองไม่แม้แต่จะส่งเสียงขณะที่พวกเขาทรุดตัวลงกับพื้นแบบไร้ชีวิตชีวาจิตวิญญาณที่ตื่นตระหนกและหวาดกลัวสองดวงถูกดึงออกจากร่างกายของพวกเขาอย่างแรงและถูกบีบอัดโดยกระแสลมสีดำที่มาจากมือของจงหลีอู พวกมันกลายเป็นทรงกลมสองดวงที่กระพริบด้วยแสงสีขาวสลัวและในที่สุดก็หายวาบไปในอากาศจงลีอูหันกลับมาและพูดกับสวีเทียนหรันว่าฝ่าบาทเรื่องนี้มาถึงขั้นนี้แล้วดังนั้นเราจึงต้องคิดหาวิธีแก้ไขให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เราจะรอผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าที่กำลังไล่ตามศัตรูที่ช่วยเหลือตัวประกันเหล่านั้นกลับมาและส่งข่าวให้กับท่านโดยเร็วที่สุดท่านก็ต้องวางแผนในทันทีเช่นกันสงครามอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ณจุดนี้ข้าขอตัวก่อนด้วยเหตุนี้เขาจึงหันหลังเดินจากไปและวิญญาณจารย์ชั่วร้ายอีกห้าคนก็ต่อต้านความเจ็บปวดอย่างรุนแรงด้วยความยากลำบากอย่างมากขณะที่พวกเขาตามจงลีอูไปใบหน้าของสวีเทียนหรันเป็นสีดำและเห็นได้ชัดว่าการหายใจของเขาหยาบและหนักกว่าปกติมากกำปั้นของเขากำแน่นขณะที่เขาจ้องมองไปที่ศพทั้งสองบนพื้นพรหมยุทธ์กระทิงบ้าหวังอี้เหิงไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้อีกต่อไปและตะโกนด้วยความโกรธว่าป่าเถื่อนมากฝ่าบาทเขาองอาจและดื้อรั้นเกินไปวิศวกรวิญญาณระดับแปดสองคนนั้นไม่ใช่ลูกน้องของเขาแต่พวกเขามาจากระบบเดียวกันผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ฆ่าพวกเขาต่อหน้าสวีเทียนหรันและเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเป็นทุกข์กับทุกคนในระบบของเขาสวีเทียนหรันบนอย่างเย็นชาและพูดว่าไปพักผ่อนเถอะผู้บัญชาการหวังฝ่าบาทไปได้ดวงตาของสวีเทียนหรันเบิกกว้างในขณะที่เขาตะโกนใส่หวังอี้เหิงและความเกลียดชังที่รุนแรงก็แทรกซึมไปทั่วทั้งห้องโถงทันทีพะยะค่ะหวังอี้เหิงระงับความโกรธและความกลัวในใจในขณะที่เขาโค้งคำนับด้วยความเคารพก่อนจะหันหลังและจากไปทหารหลายคนพุ่งเข้ามาทันทีและนำศพทั้งสองออกไปสวีเทียนหรันกล่าวอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่และจะได้รับการฝังศพอย่างสมเกียรติตอบแทนครอบครัวของพวกเขาอย่างดีในตอนนี้อารมณ์ของจวีจือสงบลงและเธอได้ซ่อนความเศร้าโศกและความวิตกกังวลไว้ลึกๆในใจของเธอเธอเป็นคนมีเหตุผลมาโดยตลอดและเธอก็ชัดเจนมากว่าถ้าฮูวีเฮาไม่มีวิธีอื่นและถ้าโชคไม่เข้าข้างเขาหลังจากที่เขาเผาพลังวิญญาณของเขาเองเขาอาจจะตายไปแล้วเธอมีความมั่นใจในตัวของฮั่ววีเฮาและเธอก็เอาแต่บอกตัวเองว่าสหายคนนี้เก่งมากในการสร้างปาฏิหาริย์เขาคงไม่ตายง่ายๆอย่างนั้นหรอกเขาต้องมีชีวิตอยู่เขาต้องอยู่เจวีจือลุกขึ้นเดินไปข้างหลังสวีเทียนหรันและนวดไหล่ของเขาเบาๆซึ่งกลายเป็นความตึงเครียดเล็กน้อยเนื่องจากความโกรธของเขาใบหน้าสีดำของสวีเทียนหรันอุ่นขึ้นเล็กน้อยเมื่อเขารู้สึกถึงความแข็งแรงและความอบอุ่นจากมือเล็กๆที่อ่อนโยนของจวีจือเขาตบมือที่อ่อนนุ่มของเธอเบาๆแล้วพูดว่าเจ้าเท่านั้นที่ไม่พูดมากเกินไปเจ้าไม่เคยพูดมากเกินความจำเป็นจวีจือยังคงนวดเขาในขณะที่เธอกระซิบว่าดูแลร่างกายของท่านให้ดีฝ่าบาทอย่าให้ความโกรธทำร้ายร่างกายใช่เธอไม่เคยพูดมากต่อหน้าสวีเทียนหรันเพราะเธอเข้าใจว่าเขาฉลาดแค่ไหนเขารู้ทุกอย่างและเขาเข้าใจทุกอย่างโดยไม่จำเป็นต้องให้เธอพูดอะไรเลยสวีเทียนหรันหัวเราะอย่างเย็นชาและกล่าวว่าจักรพรรดิอาจารย์กำลังพยายามแสดงความแข็งแกร่งให้ข้าดูดีดีมากสักวันหนึ่งจวีจือยังคงไม่พูดอะไรและยังคงนวดให้เขาเบาๆสวีเทียนหรันพูดต่อว่าจวีจือไปเยี่ยมชมกองทัพและส่งต่อคำสั่งของข้าข้าต้องการพบผู้นำกองทัพทั้งหมดที่ในเมืองรุ่งเรืองเพื่อทำการประชุมข้าเกรงว่าสงครามกำลังเกิดขึ้นจริงๆตกลงจวีจือหยุดนวดเขาและดึงมือของเธอออกและเธอเดินไปรอบๆต่อหน้าเขาแล้วพูดติดตลกก่อนจะเดินจากไปอย่างรวดเร็วสวีเทียนหรันจ้องไปที่แผ่นหลังของจวีจือขณะที่เธอหายไปเขาพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขาว่าจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์จะไม่ยอมให้โอกาสที่ดีเช่นนี้หลุดมือไป พวกเขาจะริเริ่มและเปิดการบุกรุก แต่ถ้าว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรายังไม่พร้อมณจุดนี้ ข้าจะทำอย่างไร ข้าควรจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ